นะคะ เมนูจากเห็ด วันนี้ที่เราไปเยี่ยมชมมา
จากเห็ด ใช่ จากฟาร์มจอเจริญทรัพย์ อันนี้เมนูอีกทีค่ะพี่ก้อย
เห็ดบอนชอนค่ะ
เห็ดบอนชอนอันนี้ทอดมันสองเห็ดค่ะ โดยฝีมือแม่กุ้งเอง
เห็ดนางฟ้ากับเห็ด
เห็ดนางรมค่ะ
นางลม
สุดขั้วมาเจอกัน
ทีนี้ก็ถึงเวลาชิมนะคะ
ค่ะ เชิญค่ะเพื่อนๆ แม่ครัวก้อยกับแม่ครัวกุ้ง
วันนี้รับเชิญมาเป็นคนที่จะพิสูจ
คือสายแหลกค่ะ
น์ความแซ่บ เป็นสายอะไรนะ
สายแหลก
สายแหลกนะครับ เป็นย่อมามันเพี้ยนมาจากสายแดงหรือเปล่า
คุณไม่สุภาพค่ะ
ลองชิมดูครับ
เชิญก่อนค่ะ
มาลองชิมดูสิคะ
อันนี้
อันนี้เผ็ดนะคะ
แต่ไม่บอกนะว่าใครที่ไม่รู้นะแต่ว่าของฝีมือของใคร
โอ้ล่ะคะ <laughs> พี่มาจากไหนคะพี่มาจากถ้ำเหรอคะโอ
ที่เพิ่งมา ลงเครื่องบินมาก็มาที่นี่นะครับ
้ โอ้ค่ะ
เป็นเมนูที่ไม่เคยได้ชิมนะครับ
ค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งเคยทำครั้งแรก
เดี๋ยวลองมาชิมดูนะครับ
เดี๋ยวเราจะชิมฝีมือ พี่ก้อยนะคะ เห็ดบอนชอน
เดี๋ยวนะครับขอชิมพร้อมกันเพราะว่าจะได้
มันสิบ่ตีกันที่อาย
ออกเผ็ดๆนะครับเผ็ดเผ็ด เผ็ด
อืม
เผ็ดอะไรนะ พริกแกง
ใช่ค่ะ
ถึงจะเป็นพริกแกงจากห้างก็อร่อยนะครับไม่ต้องเสียเวลา ที่เราจะต้องไปตำถ้าไม่มีเวลา อร่อยครับ
อันนี้ก็อร่อย ไก่บอนชอนอร่อยรสชาติ น้ำซอสกลมกล่อมค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ข้างใน ก็เป็นเห็ดกับหมูสับ
กรอบอร่อยครับ กรอบ
ไม่ธรรมดานะคะคุณนี่ไม่ได้อวยนะ จริงนี่อร่อยจริง ไม่ได้อวยนะ
กรอบ
ใส่มั่วๆ
อร่อยอร่อยจริงๆอัดคลิปจบ200นะค่าชม
กรอบนอกกรอบใน
<laughs> ไม่แต่อร่อยจริงอร่อยจริงมุกอร่อยจริง
อันนี้อร่อยครับ อร่อย อร่อยทั้งสองอันนะครับแต่ว่าคนละสไตล์นี่จะออกเป็นเผ็ดเผ็ด
อันนี้จะออกหวานใช่อันนี้เผ็ดอันนี้พวกสายแซ่บคือแม่กุ้งอ่ะเป็นคนทาน
เผ็ดเผ็ดแก้มเหล้า
ใช่ค่ะแล้วเอาแก้มเบียร์อันนี้ก็กินแบบ
อันนี้ล่ะ
เนี่ยเด็กๆทานได้อันนี้เมื่อ
เป็นอาหารว่างเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวก็ว่างค่ะเดี๋ยวทานไปสักพักจะเป็นอาหารว่างค่ะ จะว่างไปเลย
แต่มันคงไม่ว่างแล้วล่ะ
ค่ะ
ถ้าว่างคงไม่มาทำ
รสชาติกลมกล่อม ก็ นี่นะคะ
เป็นเมนูจากเห็ดที่เราไปที่ฟาร์มมานะครับ
ความมา
ฟาร์มชื่อฟาร์ม
จอเจริญทรัพย์ค่ะ
จอเจริญทรัพย์
จอเจริญทรัพย์
ก็เดี๋ยวคลิปหน้า
ที่บ้าน
บ้านอะไรอย่างบ้านศิลา
ศิลา
เนาะ
แต่มันเป็นท้ายๆบ้านหนองหินนะ แต่ดูในแผนที่ก็จะเป็นท้ายบ้านศิลา
ค่ะ ก็ เดี๋ยวในคลิปจะแปะเพจให้เพื่อนๆไปตามหาเองอย่าให้เราอธิบายทางเลยมันลำบาก
ไม่ลำบากนะครับ GPS เลย
ใช่ GPS นั่นแหละ ก็เดี๋ยวปักเพจให้
ถ้าไปไม่ถูกนะครับติดต่อมาตามเบอร์โทรนี้นะครับ
ตึ้ง
ข้างล่างเนี่ยครับ
ลำบากคนตัดต่อย
ตอนนี้คนมา เนี่ยเป็นเจ้าของคลิปนะครับ
ใช่ใช่ คนหาข้อมูล
หาข้อมูล
คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ก้อยที่ เป็นโปรดิวให้กับเราว่า ให้เราไป เยี่ยมชม ไม่ได้รู้จักเป็นส่วนตัวนะคะ แต่ดูน่าสนใจก็เลยตามไป ไฮเนเก้นอยู่ไหนคะคุณ <laughs> อันนี้ต้องกินกับ
ไฮเนเก้นอยู่ในเซเว่น
โฮการ์เด้นหรือไฮเนเก้นก็ได้นะคะ แต่เหล้าขาวแม่กุ้งไม่แนะนำ
แม่สอนมาว่าอย่ากิน
ไม่เอามาตั้งเอามาตั้ง จริงๆพวกเราไม่ทานของมึนเมานะคะ เราใช้วิธีปั่นจิ้งหรีดเอา
บ้านเราจะไม่มีพวกแอลกอฮอล์พวกนี้นะครับ
เหรอแอลกอฮอล์เช็ดแผล
ขนาดเราจะ กินเลยนะที่เป็นต้มยำที่เขาใส่แอลกอฮอล์แล้วเราก็ไม่ใส่
อ๋อไม่ใช่
เพราะห้ามมีแอลกอฮอล์
แล้วฉีดมือคะคุณ
ถ้าเราจะเมานี่เราก็จะส่วนมากเราจะฉีดยากันยุง
อ๋อที่บ้านปั่นจิ้งหรีด
ดมยากันยุงข้างล่างก็เมาแล้ว
แล้วเต้
อ้าวดอตตี้ไม่กินเลยมาดอตตี้มา ดอตตี้มาแล้ว กินไหมเนี่ยไม่ให้ดอตตี้ชิมเลย
เฮ้ย อันนี้แบบเป็น
อันแรกนะครับ
บาดใจมากเลย
ว่า
ถ้าหมา
หมาจะเมินหรือเปล่าเนี่ยดูดิอ่ะดอตตี้
ไม่กินนี่โอ้ยหมากินหมากิน
ผ่านครับผ่าน หมากินครับหมากิน
เมนูของแม่กุ้งหมากินนะคะเพื่อนๆตกใจหมดเลยกินแล้วกิน โอ้
มาดอตตี้
เมื่อกี้ใจ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตุ้มๆต่อมๆเลยถ้าหมาไม่แดกเนี่
มา ทำไงก่อนทางนี้ทางนี้ครับทางนี้
ย
ทางนี้ออกกล้องหน่อยกล้องหน่อยนี่ครับดอตตี้นะครับเป็น คนที่ไม่โกหกไม่โกหกนะครับ
เป็นหนึ่ง
กิน
นี่ไม่ได้เตรียมนะคะเพราะว่าดอตตี้นี้เงินซื้อดอตตี้ไม่ได้
อร่อยต้องทำครับเอากิน โอ้โห เนี่ยเห็นไหม
เมนูนี้ผ่านค่ะ
ผ่านทั้งสองแล้ว
หมากินทั้งสองจานค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าดอตตี้เราพยายามจะยัดเงินแล้วค่ะเขาไม่รับ
ไม่ถ้ามันท้องเสียต้องรับผิดชอบ
อันนั้นเป็นปัญหาของลุงพานไม่ใช่ปัญหาของเรา
รับผิดชอบหมาพี่ได้เลย อ่ะดอตตี้มา ดอตตี้ ดอตตี้มาแล้ว
ผ่านค่ะสองเมนูนี้พิสูจน์โดยดอตตี้
ดอตตี้มา ลุกขึ้นนี่ดอตตี้หมุนทางนี้ทางนี้ทางนี้
หมาแหลกไล่ค่ะ
หมาไม่เมินนะครับหมากินรอบสองได้ไหม
ผ่านค่ะผ่าน
อ่ะน้ำตาลล่ะน้ำตาลล่ะ
เอาแม่กุ้งมาดิแม่กุ้งดิแม่ตาลไม่กินเขาไม่กินพวกเนี้ย
หมูน่ะหมู
เอามาให้หน่อย ถ้ากินครั้งที่สองนี่ดมดิสิดมดิเอาไหมเอาครับผ่านถือว่าผ่านจริงอร่อยจริงดอตตี้อร่อยไหมครับ
โอเค ดอตตี้ เดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวให้กระดูกหมู
พูด ดอตตี้อร่อยไหมพูดสิ พูดเดี๋ยวนี้โอเคไม่พูดแต่ถ้าไม่อร่อย พูดมา
พูดมา
อร่อยครับหมาไม่พูด
แล้ว น้ำตาลก็กิน การันตีได้ว่าเมนูสองเมนูที่เราทำนี้โอเคค่ะ หมาสองตัวกินค่ะ
ไม่ใช่หมาไม่แหลกนะ
พวกเราอาจจะดูมันเป็นโกหกนะว่าเมืองเรา
ใช่ใช่
แต่ว่าหมาไม่โกหก
เพราะว่า ผู้ชมอาจจะไม่เชื่อเราสามคนแต่ว่าเราพิสูจน์ด้วยหมาสองตัวแล้ว ลิ้นจระเข้มาก หมาบ้านนี้ทานยากค่ะ
แต่ว่าเนี่ย คงไม่กินเพราะว่าเขากินเผ็ดไม่ได้ลองดูสิ
อืม
น้ำตาลกิน
ได้มันได้กลิ่นก็ไม่เอา
ไม่ได้กินก็ไม่เอา
นะอย่าไปฝืนน้องเลยสงสารน้อง เพราะมันเผ็ดเพราะแม่กุ้งเป็นคนทานรสจัด
เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับ
บ๊ายบาย
ครั้งต่อไป
Behind the scene นะคะ กว่าจะออกมาเป็นคลิปนี้ได้ค่ะ อาจจะเป็นคลิปให้เพื่อนๆชมได้นะคะ เราทำงานเป็นทีมนะคะ
หมาอยากกินเหรอนี่ แสดงว่าหอมไกลแล้วนี่
เมนูนี้ อะไรนะเห็ดบอนชอนเหรอ หอมจนหมาหอนค่ะเพื่อนๆ ทำอาหารในสวนค่ะ เราอยากได้ภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะช่างภาพก็ยอมทน ยุงกัดหลังจากที่ดัตตี้ได้ชิมเห็ดบอนชอน และทอดมันสองเห็ดของเราไป ไม่นานก็มีอาการเช่นนี้ค่ะ ไม่ทราบว่ายังหายใจอยู่หรือเปล่านะคะ ดอท ดอท ยังมีชีวิตอยู่โอเคค่ะแสดงว่าเมนูของเราปลอดภัย <laughs> เฮ้ยอย่าทำเสียหน้าเดดอทเมนูหน้าแกยังต้องชิมนะเว้ย นะเด็ก
นอนลงนอนซะ นอน